กินน้ำน้ำกินหน่อย
ใช่ถ้าหนูไม่ชนะหนูก็พูดทั้งคืนแหละไม่จบ
เป็นขวดก็ได้ แกะยี่ห้อด้วยนะ ถ้าเป็นดาราเขาไม่กินน้ำมียี่ห้อ
เดี๋ยวนี้บอสเป็นดาราบ่อยเนาะเป็นมากกว่าเบสคำสิงห์
เป็นดาราก็ ต้องอันนี้ ต้องใช้แก้วสีดำ
เออเดี๋ยวนี้เป็นดารานะแบบเดี๋ยวนี้บอกค่าตรงค่าตัว ผ่านไลฟ์นะแบบอัพค่าตัวแล้วอย่างเงี้ย ดาราสุด
ไม่ได้นะ
ๆดาราค่าตัวแพงมาก
สุดๆ
ค่าตัวแพงกว่าดาราอีกเธอ
จริงเหรอ เรามาค่าตัวชั่วโมงละ100-200เอง
จริง แหมเราก็ก๊อปก๊อปกันแหละเธอคิดเท่าไหร่อะเอาด้วย
อะไรนะ
เราก็ก๊อปค่าตัวกันนั่นแหละเธอคิดเท่าไหร่ฉันคิดเท่าไหร่เอาด้วยกัน
จ้างงานคู่ได้นะครับบอกเลยห้างแตกแน่นอนคนมาตีกัน
จ้างงานคู่ได้ค่ะ
อยากเห็น feel ห้างแตกจังเลยทุกคนคนเขาไปตีเขาไปรุมตี
ต้องไปต่างจังหวัดบ้างห้างแตกอะ ในกรุงเทพมัน
บอส
คนมันไม่ค่อยเห็นเรา
นี่นะสดวันนี้หน้าสด no makeup น้องวันนี้เนาะทุกคนไม่ได้แต่งหน้า
เหมือนในกรุงเทพคนไม่เห่อะนะ
กูจะร้องเบิงเหลียวกรุงเทพ
จริงเหรอเรามีแฟนคลับกรุงเทพด้วยเหรอ
เอา เธอถ้าเบิงโหลดวันที่จะไปขึ้นคอนเสิร์ตอยู่ที่ฟิวเจอร์อ่ะเธอดูเตรียมตัวดูว่าคนจะเยอะหรือไม่เยอะ อันนี้
หรอ
บาร์บาร์เขาหนมีใครขับที่กรุงเทพจะไปนะแรงมากจริงปะเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราทั้งคู่ไม่ได้ว่าเธอหมายถึงเราทั้งคู่
ก็มี
เพราะว่าเนี่ยเวลาอยู่กรุงเทพสมมติเดินห้างเงี้ยก็ไม่ได้มีใครแบบ รู้จักแบบขอถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบไปต่างจังหวัดนะมีเยอะกว่ายังไง
หรอไม่รู้นะนี่เป็นที่ไหนเขาถ่ายกับทุกที่อ่ะ
อุ้ยตายแล้ว แพ้แล้วหนูแพ้บิ๊กแล้วทุกคนไม่มีใครขอถ่ายรูปเลยอะ
เดี๋ยวก็ลองดูนะน้องลองดูความดังของพี่นะน้อง วันที่20เท่าไหร่วะ
ดังไม่ถึงอะดังไม่ถึงบิ๊กอะ
ขิงไก่นะครับ
ขิงไปเถอะ ขิงไปเลยค่ะเอาไปเลยค่ะ เพราะว่าเบสชอบอยู่แบบสงบ ให้บิ๊กไปเลยค่ะให้บิ๊กเจอคนเยอะๆไปเลยค่ะ เวลาเธอขึ้นเวทีเธอพูดเก่งมากเลยเนาะ
เดี๋ยวพี่จะให้ดูคำดังของพี่วันที่น้องไปขึ้นเวทีพี่วันที่
พี่คะพี่คะหนูเห็นพี่ขึ้นเวทีแล้วพี่แจกบัตรใช่ไหมคะแล้วพี่บอกว่าแฟนปัจจุบันพี่ชื่ออะไรแล้วเขาตอบชื่อหนูแล้วทำไมพี่ให้บัตรอะคะ
ให้กำลังใจเขาเฉยเขาตอบผิดก็ให้กำลังใจเฉย
อ๋อ
โอ๊ย
พี่ตีเนียนมากเลยนะคะพี่ พี่เนียนมากเลยนะคะ
เราก็ บางคนก็ตอบผิดเราก็ให้นะวันนั้นอ่ะมันไม่ได้ว่าอะไรนะ
อืมแต่คำถามพี่มันแบบ มันตอบถูกหมดเลยนะคะแบบว่าเอ้ยมีลูก
เอาเขาไม่มีแฟนมันตอบขนาดเราไม่มีแฟนใช่ไหมแล้วเขาตอบแบบ
มีลูกอีกคนนึง
เราเห็นหน้าเขาแบบอุ้ยเขาตอบผิดเราก็เลยแบบว่าสงสารเขาเลยให้แบบแก้แบบเขาเสียใจอะไรอย่างเงี้ย
ปลอบใจอย่างเงี้ยเหรอคะ
ปลอบใจ
แล้วไม่แล้วคำตอบพี่มีเหรอคะคำตอบมันต้องตอบว่าไม่มีใช่ป่ะคะพี่
ใช่ไงมันก็ต้องตอบอย่างนั้นแหละแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจเขาว่าเขาตอบผิดไง
โอเคค่ะพี่โอเค
อย่าถามเปลี่ยนเรื่อง
เอาก็พี่บอกว่าพี่ดังก็เลยแบบเออนึกภาพนั้นออกมาว่าเออพี่ไปพูดบนเวที
พี่ดังสิน้องเห็นคลิปพี่ทุกคลิปเลย
เห็นสิพี่ก็เห็นคลิปหนูเหมือนกันแหละหนูรู้
โอ้ยคลิปได้ล่ะ
ตั้งแต่หนูมาจิ้นกับพี่เนี่ยหนูเห็นพี่ทุกวันเลยอะค่ะ
เห็นคลิปพี่ใช่ไหม
หนูเห็นพี่บ่อยมากเลย
ไม่ได้เห็นคลิปพี่แน่นอนหนูเห็นอีกคนนึงแน่นอน นัตตี้
อุ้ย ใจคิดไปอีกคน
อะไรนะ
เปล่าๆค่ะไม่มีอะไรค่ะพี่
แหมไม่ได้เห็นแค่เราเห็นอีกหลายคนเลย
เห็นหมดอะรอบๆตัวพี่อะ
ตั้งแต่นี่นั้นมัน อันนี้กับเธอฉันเห็นคลิป เธอเด้งมาตลอดทุกวัน
ตอนเนี้ย
เป็นบ้า
ถ้าเกิดว่าพี่มีตำแหน่งแฟนคลับเบอร์หนึ่งอะ หนูว่าหนูได้เพราะหนูเห็นพี่ทุกวัน
ใช่เพราะหนูขึ้นรถตู้คือหนูถามแล้วพี่ตอนทุกเรื่อง ล่าสุด
ใช่ค่ะหนูอยากรู้เรื่องพี่ค่ะ
ว่ายิ่งกว่าพี่หนุ่มกรรชัยขึ้นรถตู้โอ้โหน่ากลัวมาก
เพราะว่าหนูเห็นมันขึ้นฟีดหนูแล้วหนูอยากรู้ความจริงจากปากพี่ค่ะหนูก็พอเจอพี่หนูต้องเผือกค่ะ
พี่น้อง
กินน้
เดี๋ยวเราไปเปิดคลิป เอาไม่ใช่สุจิเมินอะไรไทยเนอะ เมื่อคืน
ำอะไรอ่านไม่ทันอีกละ เสิร์ฟน้ำอีกขวดด้วยค่ะ น้ำหมดเหรอ
แน่นทอง
เติมน้ำหน่อยค่ะน้ำหมดขวดแล้ว
กูแน่นทอง พี่น้องเออเพื่อนติดต่อไปแล้วกันที่ครูกัน วาสนาบ่ฮอดบ่วาง รายการที่ออก
ก็พี่ดังอะพี่เล่นคอนเสิร์ตเยอะ
ใช่คือคิวพี่มันเยอะมากอะน้องดูแบบ พี่ไม่มีเวลาแบบไปออกรายการคู่กับน้องเลยคิดดู
โอ้ยแล้วพี่แบบพอจะแบ่งเวลาพี่ให้หนูบ้างได้ไหมคะ หนูอยากไปออกทีวีช่วงนี้หนูไม่ได้ออกทีวีเลย
ก็ พี่ก็กำลังจะคิดเวลาแต่ว่า ผู้จัดการก็บีบคอพี่ที่เหลือเกิน
หนูอยากออกทีวีอะค่ะพี่หนูอยากแบบ
ครั้งแรกปะออกครั้งแรกปะ
ใช่หนูไม่ค่อยออกทีวีเลยค่ะพี่ อยากออกทีวีอะค่ะต้องพึ่งวาสนาพี่อะค่ะให้พี่แบบช่วยหน่อย รอพี่ว่างเนี่ยหนูจะได้ออกทีวีหนูอยากออก
อะไรนะ
รอพี่ว่างเนี่ยหนูอยากออกทีวีหนูอยากออกทีวี
ได้เดี๋ยวจะรีบบ้าง
หนูจะได้ออกทีวีครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวพี่พาบอกเลยพี่พาออกทีวีไม่ต้องห่วง
อุ้ยวาสนา
หนูจะ shock of the shock เลยล่ะ
เดี๋ยวว่าจะออกทีวีเลยไลฟ์คู่กันยังไม่ได้คิวเลยเลย
ออกทีวีกับนั่งคุยแบบนี้คนอะไรดูเยอะกัน
คุยแบบนี้คนเยอะน่าดูเยอะกว่าออกทีวีมันต้องจริงจังอ่ะ มันต้องตอบดี
ขอ เวลาแล้วหนึ่ง ไปออกทีวีเนาะเราอยากออกทีวีเธอแหละได้ชีวิตเราก็อยากให้เขาไปเห็นอยู่ดี
ๆใช่ค่ะไม่เคยออกทีวีเลยในชีวิตนี้อยากเป็นดาราค่ะพี่ช่วยดันหน่อยได้ไหมคะ
ได้
หนูอยากเป็นดารา
เต็มที่ดันสุดแรง
หนูอยากเป็นคนดังอ่ะ
แต่พี่ดันให้เต็มที่ได้เป็นดาราแน่นอน
ขอเป็นนางเอกนะคะพี่ช่วยดันให้เป็นนางเอกเลยนะคะ
เป็นตลกไม่ได้หรอ
ไม่ได้หนูเล่นตลกไม่เป็น หนูอยากแบบเล่นแบบบทสวยๆเป็นนางเอกอย่างเงี้ยค่ะพี่
อยู่กับเราก็ไม่ว่าตลกพี่น้องไม่ตลก ออกทีวีเป็นนางเอกแต่ว่าอยู่ชีวิตจริงเป็นตลก
อ้าวนางเอกเดี๋ยวนี้เขาต้องตลกไงคะ
ตลก หกฉากก็คือแพ้เบี้ยคำสิงบอกไว้ก่อน
เวอร์ เธอตลกกว่าค่ะ ตามไม่พี่แล้วเนี่ย เถียงไปเถียงมาไม่เรียกพี่ละ
จ้าเพื่อนสิมาหาเรื่องเขาเห็นยัง
ตอนนี้999บวกแล้วนะคะทุกคน75 บาท
ตะกร้าแตก999แล้ว โอ้ไปแล้วโอ้
เติมน้ำ กินอะไรอ๋อนี่ไงมันยังเหลืออยู่ หรือว่ากินขวดเปล่า
ไม่เมื่อกี้กินบาร์บีคิวมันแค้นเว้ย มันแค้นมานะ
โอ้ย
มันอันนี้อ่ะเขาเรียกอะไร
ปกติบอกให้ไว้น้ำเพลิน
แค้นแปลว่าอะไรอ่ะ
มันติดคอ มันแค้น
แทนเหรอ
ใช่ you know แค้น
ไม่ แปลว่าอะไร
เดี๋ยวก็จะไปโลกสิ ซุ่มถ่าอ่านกับไปดู
ไม่เข้าใจไหมว่าแคนแปลว่าอะไร
แค้นเธอรู้ไหมคืออะไรคือแค้น
แคนแบบภาษาอังกฤษ
แปลว่าอะไรอ่ะ
กินน้ำแค้น
อะไรแค้น
กินน้ำกับน้ำมันแค้นโอ้มันแค้นนี่
มันแน่นหรือเปล่า
มันโกรธ
มันอะไร
แค้นแล้วติดคอหรือเปล่า
อยากเอาคืน
พอก็สำมักทุกอย่างนี่แหละ
แค้นแปลว่าอะไร
แค้นแปลว่าต้องเอาคืน
หนูใช้ในบริบทของเขาว่ากระหายหิวน้ำอ่ะ
แค้นแปลว่าสาป
คอแค้นเข่ามันแค้นเข่าไหม จุกคอเหรอ
น่าจะติดคอ
ติดคอ
เออติด
ติดไม่ติดคือติดเด้ติดคือติดติดคืออยู่เลยเด้
แค้นแปลว่าเราต้องสาปค่ะ
แม่ก็คือมาลงแม่
ต้องถามไม่ต้องถามอ่านคอมเมนต์
ต้องอ่านคอมเมนต์
ต้องสวดมนต์เราต้องสาปให้เวรกรรมตาม
ถาม แอนแปลว่าอะไรคะ
ฝืดฝืด
ทัน พอเราแค้น
สำลักติดคอมันแน่นจุก
ก้อนแขน
คนกลางของเรา
คนละแค้นเหรอ
อะไรนะแทน
อันนี้ได้บอร์ดไหมกล้วยได้บอร์ดเลยกล้วยไม่ได้บอร์ดไหม
บอด
บอร์ดแน่
บอดช้ำ เราจะให้ดูว่า
แค้นเท่ากับสาปเท่านั้นค่ะ
ออร่ามันจะได้บอร์ดอยู่อนาคต
มานะออร่าบอดแล้วเตรียมตัวแล้ว
อ๋อ
นี่ไงคืนนี้เจอเลยกล้วยเป็น
มันฮะเธอคำนี้คืออะไรอ่ะมันจ่อรอ
มันจรอ
มีนมันนี่
มันแขนจรอมันเป็นคำสร้อยหรือเปล่า ไม่ใช่คำหลักเป็น
เห็นจะรออยู่
คนละแค้น
แขนจรออยู่ตรงอก
เหรอ
คำสร้อยแหมคำแบบว่าเหมือนกับว่า รักจริงไม่ติงนางอะไรเงี้ยจะมีคำต่อมาเป็นคำต่อ
ไม่มีความหมาย
มีมันเป็นคำ แขนจรอไหม เหมือนกับข้าวกับปลา อันนี้ก็เป็นแขนจรอ
ยากเกิน
ขอบคุณทุกออเดอร์นะครับที่กดยาดมเข้ามานะครับถูกมาก79 บาทเองถ้าใครแพงใครบอกว่าแพงแสดงว่ายาดมอันเนี้ยไม่ได้ออกแบบมาให้เพื่อทุกคนนะครับ
เป็นการขายที่เชิดมาก
จริงๆผมบอกว่า คือบอกว่า
คือแบบว่าใครใครใครดมได้ก็ดมอ่ะใครดมไม่ได้ก็ไม่ต้องดม
ยาดมแพงจัง ยาดมมันแพงจังผมเลยว่ายาดมเราน่ะคือ ออกแบบให้สำหรับคนที่คิดว่ามันไม่แพงนะถ้าเกิดคิดว่าแพงปุ๊บแปลว่าคุณน่ะกับไปลูกค้าเขาแล้วเป็นอาจจะเป็นลูกค้าเจ้าอื่นเป็นแบรนด์อื่นนั่นสินะ
เออเชิดมากคุณนะ เชิดสุด
เอาก็เรื่องจริง เราถ้าแพงถ้ามันแพงทำยังไงอ่ะมันก็ราคานี้มันเราใส่ของขึ้นคุณภาพเข้าไปของพรีเมียม
เออ
ยาดมกลิ่นพรีเมียม
ไม่ง้อด้วย
กลิ่นใบรุ่น
ไม่ง้อแต่อยากได้1 ล้านอ่ะเอาดิ เอาดิโคตรเชิดอ่ะ เนี่ยแหละก็วนกันเองเนี่ยหมื่นกว่าคนเนี่ยก็วนซื้อไปให้ถึง1 ล้าน
ใครมาวะ เหมือนในพี่แท็กเลยเมื่อกี้นี่
ไม่แพงค่ะแพงกว่านี้ก็ซื้อ
นี่
จริง
ที่ทำมาฝรั่งแกง
เออที่เขา
เปลี่ยน
แพงกว่า
แอนมา
อะไร
นี้ก็มีเยอะแยะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เข้ามาประมาณ
เดินไม่ได้เปลี่ยน
สัง
แก้วหายแก้วไม่ได้หายนะครับแก้วผมอยู่กรุงเทพ
สังขะคืออะไรอ่ะ
แก้วอยู่รังสิต ฟิวเจอร์
เขาบอกว่าน้องเบสไปสังขะไหม สังขะแปลว่าอะไรอ่ะ
อำเภอสังขบุรีไงเอ้ยอำเภอสังขะจังหวัดลพบุรีเอ้ยจังหวัดสุรินทร์
อ๋อ ก็นึกว่าคำว่าอะไร เขาไปอยู่ฟินแลนด์ยังไงคะเนี่ยเขารู้จักหมดเลยหนูไม่รู้จักเลย
แล้วสีมูจะอียัง ถามทุกอย่างอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรตลอดแต่อาจจะรู้นะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆว่าสังขะคืออะไร
เราเป็นคนฉลาดได้ไหมน้องอันไหนเราหูเรากำลังทำบหู เราก็จะถามจริงอันนี้จริงไหมนี่อันนี้อย่างนี้คืออะไร เขาอยากรู้คำตอบเราว่าเราจะพูดอะไร
ทำไมรู้ทันน่ะ
โอ้โหขนาดนี้เราก็จะรู้แล้วไหม
เอาเคยได้ยินป่ะเขาบอกว่าคนที่ฉลาดคือคนที่แกล้งโง่เว้ย ซึ่งฉันก็แกล้งโง่ไปแกล้งโง่มาเอาโง่จริง
โง่จริง แต่แกล้งบ่อยนะ
อ๋อ
อันตรายนะ
อันตรายอะไรคะ
ห้ามแกล้ง
ก็เธอรู้ทันน่ะ
บอกไปครับสิห้ามแกล้งเรานะ
เธอรู้ทันน่ะ
ฉันรู้ทำทาถามเหมือนนี่มันคืออะไรอย่างเงี้ยมันทำยังไงอ่ะ ไอ้ป้าหลักการที่เราอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ยังไง หูเบิดต่างเบามาก คนน่ะหูก็เฮาอีกคนเก่งก็เฮาอีก
มันคือสูตรรู้ปะผู้ชายเนี่ยเป็นเพศที่ไม่ชอบให้ผู้หญิงฉลาดกว่า
มันก็บอก
ฉะนั้นเวลาเราอยู่ใกล้เพศตรงข้ามเนี่ยเราต้องโง่ทันที
เดือน2 ขวบบอก
ใช่เราต้องไม่รู้เราต้องแบบจริงเหรอคะ
บ้านเดือน 2 ขวบ
ใช่อันนี้พี่ทำยังไง
สองกว้านซีแหละบดกล้วยให้กิน
ทำไมพี่เก่งจังอย่างนี้ ผู้ชายเขาชอบแบบนี้
ที่ผ่านมาก็เก่งอยู่แล้วนี่ทำไมต้องไปให้คนอื่นเก่งกว่าตัวเอง ตัวเองก็ต้องเก่งในแบบของตัวเอง
ผู้ชายเขาชอบแบบนี้ค่ะ
โอ้ โหมีดอกผู้ชายบางคนเขาจะเป็นบางคน
อ่าประสบการณ์ที่เจอมาชอบแบบนี้หมดชอบแบบจริงเหรอคะทำยังไงอุ้ยทำไมพี่เก่งจังเลยหนูทำไม่เป็นอย่างนี้
ขนาดนั้นหรอ
โอ้
มันดูมันโกหกตัวเองอยู่นะอย่างนั้นน่ะ
เราก็แกล้งๆไม่รู้ไปให้มันจบๆให้เขาแบบว่าดูเก่งดูพาว
ตัวเขาด้วยเหรอให้เขารู้สึกดีอย่างนี้เหรอ
ใช่เราต้องกลัวเขาเราต้อง แบบ เป็นตัวน้อย
เอามาเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปออกไปซื้อซีแหละ บดให้กิน
ๆอะไรอ่ะ
กล้วย เอาก็อยากเป็นคนเนื้อน้อยเนาะซีแลกที่ว่าเป็นอาหารเด็กแหม ที่เราเคยพูดกันอะซีแลกน่ะ
อ๋อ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 
ถ้าเก่งก็คือเก่งไม่ต้องทำท่าไม่เก่งคนเท่ามันเก่งมันไม่เก่งคนละด่าน
แต่ผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงเก่งค่ะ
โอ้ย เอ้า ผู้ชายชอบผู้หญิง เขาต้องชอบผู้หญิงเก่งผู้หญิงดีแต่เนาะสิไปชอบผู้หญิงบ่เก่ง
ไม่จริงฉันเถียงจากที่ฉันเจอมาไม่มีใครชอบให้ผู้หญิง
ไม่เราไปเจอแล้วจังสันเนาะ
แปลว่าเธอชอบผู้หญิงเก่ง
อันแบบ คนที่เขาไม่เป็นอย่างนั้นมันก็เยอะแยะในเมืองไทยมันไม่ใช่เป็นแบบนั้น
จริงเหรอแต่ทำไมฉันเจอแต่แบบ คือเก่งกว่าไม่ได้เลยอะ โดนทิ้งโดนเท
ก็ดีแล้วแหละ
ดีตรงไหน
พี่น้องเดี๋ยวกันเด้อ ไปวิ่นหัว
หนูไม่เก่งหรอกทุกคนบิ๊กมันพูดไปเรื่อยหนูไม่รู้
คือการที่
เรื่อง
เราอยู่ด้วยกันนี่ มันต้องเก่งเท่ากันมันจะต้อง เพราะเขาเรียกอะไรมันจะต้องเท่าเทียมกันในยุคปัจจุบันนี้ไม่ต้องมีใครเก่งกว่าใครส่งเสริมกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่เธอรู้ไหมว่าผู้ชายส่วนใหญ่อะบอกว่าส่วนใหญ่ไม่ได้บอกว่าทั้งหมดนะเขาจะชอบให้ผู้หญิงอะไม่เก่ง คือจะเก่งได้แต่ว่าต้องเก่งน้อยกว่าเขาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเก่งกว่าเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกกดดันแล้วว่าเขาเป็นผู้นำไม่ได้
แล้วผู้หญิงก็ต้องห้าม หาเงินเก่งนี่บอกห้ามหาเงินให้นี่บอกต้องแบบ
ก็หาเงินเก่งกว่าได้อะไรกว่าได้แต่เวลาคุยกันหรือเวลา
โอ๊ย
topic ในการสื่อสารกันอ่ะมันต้องแบบเราต้องไม่รู้เว้ยเราต้องให้เขานำเรา
หาเงินเนี่ยหาเงินเก่งได้แต่ว่าอย่างอื่นเก่งไม่ได้ก็ไม่ได้นะมันไม่เท่าเทียมนะนี่
อย่างอื่นเก่งได้หมายถึงเรื่องอะไรวะ
หมายถึงว่าหาเงินเก่งได้ไม่เป็นไรผู้หญิงอย่างอื่นเก่งได้ถ้าเกิดบางอย่างเก่งได้เก่งกว่าก็ไม่ได้นี่คือบอก ไม่ได้มันทำกันทุกอย่างถ้าเกิดเท่ากันมันจะเป็น2025
ในความเป็นจริงมันไม่เป็นแบบนั้นค่ะ ประมาณตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ว
อันนี้ไม่คิดแบบนั้นอันนี้เป็นแบบว่าสมัยใหม่แล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น เราจะมาเทียงกันเรื่องอีอย่างนี้เรื่องอัน
อ่ะแปลว่าถ้าเธอมีแฟนใหม่อ่ะสมมตินะเธอมีแฟนใหม่เขาเก่งกว่าเธอได้เลย
เก่งได้เลยก็ยิ่งดียินดีด้วยที่แบบเจอคนเก่ง สิให้เขาเก่งเก่งก็เข้าอะไรนี่มันก็ลำบากอยู่ในการใช้ชีวิตเหนื่อย
แล้วเธอจะรู้สึกนอยไหมกดดันไหมว่าแบบโอ๊ยผู้หญิงเขาเก่งกว่าเราอีกเขาหาเงินเก่งกว่าเราอีก
ไม่ภูมิใจ ภูมิใจมาก มันยิ่งทำให้เราต้องเก่งกว่าเขาสิเขาเป็นแฟนเรานี่ถ้าเขาเก่งเราใช่ไหมเราดูสึกไม่เก่งเราต้องเก่งกว่าเขาให้ได้หรือไม่ให้เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ประสบการณ์ที่เจอกันมา
เฮ้ยทำไมฉันไม่เคยเจอแบบนี้อะฉันเจอแต่แบบว่าเออคงไม่เหมาะกับหนูหรอกแล้วก็ไปเลย พูดเศร้านะคะวาสนาไม่ถึงไม่เจอผู้ชาย แบบบอสบิ๊กนะคะ
อะไรนะ
ไม่เจอผู้ชายแบบบอสบิ๊กไงวาสนาไม่ถึง เจอแต่แบบว่า ครบแล้วกด
อย่าพูด ดีหมดทุกอย่างดีหมดสิ่งที่เราผ่านมามันดีหมดนั่นแหละถึงแม้จะ ล้มคลุกฝุ่นนิดหน่อยก็ปัดขึ้นได้เช็ดล้างน้ำได้คนเรามันล้มได้
อันนี้ปอบใครอ่ะ
บอกประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
อ๋อ อ๋อปอบฉันเหรอฉันไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้วนะ ฉันแบบสบายมาก อกหักแปลว่าอะไรเหรอคะสะกดไม่เป็นอ่ะ หอหีบกอไก่ออ่างกอไก่เอ๊ะสะกดยังไงเอ่ย
เนี่ย2 ขวบสะกดภาษาไทยก็ไม่ออกเลยพี่น้อง
ใช่ไงเห็นปะหนูไม่เก่งอะไรเลยไม่มีความรู้เลยทั้งนั้น โลก อะไร สะกดเป็นแต่คำว่าชอบ